ประมาณนั้นอ่ะ
ครับ
มาดูที่หนุ่มคนนี้กันดีกว่านะคะหนุ่มเต๋า เอ เอฟ ค่ะล่าสุดนะคะไปทำหล่อมาเสริมหล่อมาอย่างหนึ่งนะคะซึ่งทำให้มีปัญหานิดหน่อยเวลาพูดนะคะไม่ได้ทำอะไรมากมายคุณผู้ชมแค่จัดฟันเท่านั้นค่ะ
อืม
ไม่ยอมลดดีกรีความหล่อลงเลยนะคะสำหรับศิลปินผิวขาวจากบ้าน เอ เอฟ อย่างเต๋าเศรษฐพงศ์ที่ล่าสุดเจ้าตัวก็เพิ่งจะไปจัดฟันเสริมความหล่อให้ดูดีขึ้นอีกขั้นหนึ่งแต่เป็นการจัดฟันแบบใสค่ะเนื่องจากเจ้าตัวนะคะยังต้องมีงานละครที่ถ่ายค้างไว้เลยไม่สามารถจัดฟันแบบโชว์เหล็กได้แต่หลังจากการจัดฟันครั้งนี้นะคะดูจะเป็นปัญหาสำหรับเจ้าตัวอยู่พอสมควรเพราะว่ามันทำให้เขานั้นออกเสียงพูดไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่ค่ะ
เป็นปัญหามากครับเพราะว่าไม่ไม่ชินเลยนะฮะแต่ว่า แต่ว่าเวลาถ่ายละครเราต้องถอดออกอยู่แล้ว ก็ไม่น่ามีปัญหาครับผมก็ไปไปหาหมอฟันธรรมดาเนี่ยครับจะไปขูดหินปูนอะไรเงี้ยครับก็เลยปรึกษาหมอ ก็เห็นมีมีแบบ ดัดแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยก็ลองลองถามดูอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยไปเอ็กซเรย์มาแล้วหมอก็บอกเออก็ลองก็ได้นะอะไรเงี้ยอยากดัดหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมแล้วหมอฟันว่าฟันเราแบบมันเกนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยแบบ จัดให้สวยขึ้นก็ดัดแค่สามเดือนเองครับก็เลยดัดแบบใส เพราะถ้าดัดแบบเหล็กคงทำงานไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมก็ถอดออกได้เลยครับไม่ครับไม่แพงมากครับผมก็ อ่ามันเป็น ผมไม่ได้จัดทั้งปากจัดแค่ฟันข้างหน้า หกซี่แล้วก็ข้างบนสองซี่เองครับผมก็มันก็เลยค่าใช้จ่ายไม่แพงมากปวดมากไม่เคยดัดมาก่อนเลยนะฮะโชคดีที่ไม่ได้ถอนฟันนะครับผมก็ก็ดีใจมากที่ไม่ได้ถอนเพราะรู้สึกว่าแบบแค่ดัดนี่ก็ปวดแล้วอะไรเงี้ยฮะแล้วก็อ่าแป๊บเดียวครับสามเดือนทนเอาเราต้องต้อง ยิ้มตลอดอะไรเงี้ยพอเรายิ้มแล้วเห็นเหล็กมันก็เวลาถ่ายละครเงี้ยถ้าเราไปดัดตอนเนี้ยก็ไม่ continue แล้วก็ไม่ต่อเนื่องแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็เลยเอาแบบใสดีกว่าแบบถอดออกได้ แต่ว่าต้องแบบขยันใส่หน่อยอะไรเงี้ย ซึ่งก็ตอนนี้ก็พูดไม่ค่อยชัด <laughs> นะฮะก็ต้องแบบเวลาร้องเพลงก็ต้องแกะออกอะไรเงี้ยครับผม
ยังดีนะครับว่าจัดฟันแค่สามเดือนเท่านั้นครับแถมยังถอดออกได้ด้วยอยากฟันสวยขึ้นก็ทนเอาหน่อยแล้วกันนะครับ คือเอาจริงไหมคือการดัดฟันแบบนี้คือมันมีหลายแบบมากอย่างเช่นแบบนี้เนี่ยการดัดแบบใสๆอันนี้คือถ้าเกิดใครที่เขาไปเมืองนอกเนี่ยเขาอาจจะไม่อยากจะต้องดัดแบบเป็นเหล็กแบบนี้ก็สามารถเอาไปเปลี่ยนได้คือเขาจะมีให้เปลี่ยนแบบเป็นสิบสองเซตหรืออะไรแบบนี้แต่ก็แพงเหมือนกันนะครับรวมถึงบางทีก็มีดัดข้างใน
ค่ะ อืม ใช่ มีดัดข้างใน
ใช่อย่างพักเคยดัดข้างล่างอย่างเดียวแล้วข้างบนก็ใช้เป็นครอบเป็นรีเทนเนอร์เอา
อืม
มีหลายแบบมากเลย
ใช่นะคะก็ตอนนี้คนก็ดัดฟันกันเยอะแยะแหละ
แล้วถ้าเกิดดัดแล้วหน้ามันเรียวลงจมูกมันโด่งขึ้นนี่มันเกี่ยวไหมครับ
ซึ่งกำลังจะพูดพอดีเลยว่าคนส่วนใหญ่พอดัดฟันแล้วเนี่ยจมูกจะโด่งขึ้นนะคะ
อ๋อ นะครับ
ดิฉันต้องไปดัดฟันบ้างแหละเผื่อจมูกจะได้โด่งขึ้นนะ
โอ้เป็นต่อมทอนซิลอักเสบอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวนะ
<laughs> เอาแต่เคยดัดฟันมาแล้วไม่เห็นโด่งขึ้นเลยนะเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะ
อ๋อแล้ว